สวัสดีค่ะมาอยู่กับน้องกล้วยหอมค่ะ
ขา ขามา ขา
หลังจากไม่ได้พา ออกข้างนอกนานแล้วค่ะ
ขา ขา อีอี ฮะ
มันเป็นยังไงพี่หอม วันนี้พา เที่ยวอ้อมปางค่ะ ชมบรรยากาศรอบปางค่ะ โอ้ยหอมบอกว่ายังไงเนาะนี่ ใครเนาะเยอะแยะเลยหอมไม่เคยได้ออกมานานแล้วค่ะ
ไปยังไงเฮ้ย
มาเจอกันกับพี่เบื้อกค่ะ นานแล้วหอมไม่เจอพี่เบื้อกค่ะดิ โอ้โห หอมตกใจพี่เบื้อก นานแล้วหอมไม่ได้เจอพี่เบื้อกค่ะแม่ๆค่ะ เนี่ยค่ะ
พี่เบื้องนี้แล้วพี่เบื้อง
พี่เบื้อกหนีแล้วพี่เบื้อกกลัวพ่อควานเหรอ บรรยากาศดีมากเลยค่ะแม่ๆค่ะดอกไม้เต็มปางเลยค่ะ ไปไปไป โอ้ยตรงนี้หอมเคยมาอยู่พ่อ
มานี่ไปหาตัวใหญ่ อยู่บนสูงสูงเต้นดูเต้นดูเต้นเต้นเต้น
จึง จึงจึงตึงตึงจึง
ลืมแล้วบ่
จึงจึงตึงตึงจึงจึงจึงยังยังพ่อยังจึงจึงจึงตึงตึงจึงจึงจึงตึงตึงจึง
หาดิ
จึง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 เอ๊ะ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 
หา
มาเต้นให้ยายๆดูค่ะ ตึง
หา
ตึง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 
หาดิ
ตึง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 จึงเอ๊ะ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 
โอ้ยอีกน้อยคือเกียด
เพ ลงพ่อกับแม่ไม่สนุกเลย
สวย สวย
หอมร้องเองก็ได้ หอมร้องเพลงเองอะพ่อ
มาดูมาเร็ว ฮะ โอ้ยกอด
โอ้กอดพ่อค่ะแม่แม่ค่ะ คือค่ะกอดพ่อ พ่ออย่าหนีหอมไปไหนเด้อพ่อเด้อ ดูค่ะ <chuckles> กอดพ่อค่ะ โอ้ยมันเป็นแต่ย่านมาพ่อหอมไม่ได้มานานแล้ว นี่ค่ะแม่แม่ค่ะอันนี้จะเป็น ดอกคูณนะนี่ รอบปางมีแต่ดอกไม้เลยค่ะแม่แม่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ
ไปที่ลูกกัน ไป ไป
อ่ะหยุดคุยกันก่อนหยุดคุยกันก่อน
กอดกอดกันกอดกอด กอดกอดกอดเอ๊ะกอดกอด ไม่กอด
เฮ้ย กอดยังไงได้หอมยังไม่ฮะหอมยังไม่อาบน้ำเลยพ่อกล้าให้หอมกอดไหม
ไป แขเด้อหอมแขเด้อ
เดินรอแม่ค่ะ
เที่ยวหลังเที่ยวหลัง หอมไม่ได้นะ
เฉียวล้างเสียวล้างแม่ต้องเดินประกบหลังค่ะ เพราะว่าไม่ได้เดินออกกำลังกายนานแล้วค่ะแม่แม่ค่ะ โอ้สาวสวยคู่ค่ะสาวสวยคู่กับดอกไม้งามค่ะแม่แม่ค่ะดูค่ะ
อันนี้ดอกอะไรดอกเชียงตา
ดอกเฟื่องฟ้า
อันนี้ให้ลูกจับ
ให้หันหน้ามานี่หน่อย นะคะพ่อ ดูพ่อควาน
เอาไปชุง
พ่อควานแต่งตัวให้ค่ะ เอ้
ชุงชุงช่วย
ยดอกไม้ทัด
ช่วยแท้
ดอกไม้ ทัดหูด้วยสวยไหมคะแม่แม่
ช่วยแท้ไหน
<chuckles> เขินเขิน
ตาช่วย
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ช่วย ช่วยแล้ว
สวยแล้ว โอ้หล่นหล่น หนูค่อยๆเดินลูกดอกไม้หล่นหมดแล้ว
ไปเดินไปก่อน กินแต่กล้วยว่ะ
โอ้กอดพ่อดีกว่า
กอดพ่อแล้วมีของกิน